เนี่ยเจอหูแล้วพี่น้อง แมงกีนูนแมงกีนูน อาหารปลาสั่นเลือดครับ มาดูกันเลยพี่น้อง โอ้หูใหญ่เป็นตะหลายตัวแท้ ด้ามเสียมถือหัวคนเนาะ ขุดแมงกีนูนครับพี่น้อง หาอยากหากินนำป่านำดงเฮาเลยนะครับ เสาไปหาเห็ดก็บ่ได้ หากินนู่นแทนเหมือนกันนี่ อาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง อุ้ย ยีเลิกแท้ เลิกขนาดเลยตัวนี้ โอ้เสียซะเนาะ หากินนู่นไปตำปนครับ เห็นจ่อย ในนาทีเดียว